สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันที่ 26 เดือน 8 68 ออกกำลังกายอยู่สวนรมณีนาถเนาะ ออกกำลังกายอยู่สวนรมณีนาถ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50เตรียมลูกกิ้งต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 โอ้ย โอ้ย เมื่อย คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ